อุ้ยต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอะไรนะครับ นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่นะครับ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่เขาทำอะไรกันอยู่นะครับ
อันนี้เหมือนพี่หนูนาเนี่ย
โอ้ย
นี่นะครับ
เต็มเลย
อ้าว
โอ้มีล้อด้วย
อ้าวยิ้มแล้วเดี๋ยวนี้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ล้อด้วย
ชื่อแม่เดย์จ้ะ
มีล้อด้วย
ไหน
ใช่ของมนนั่นแหละลูกของ
อ๋อ
ของเมเดย์
ของมนนั่นแหละ
ชื่อแม่เดย์จ้ะ
ไม่เคย
ของ
ไม่ก็คุณไม่ได้สั่งให้น้ำมนต์
ไม่ได้สั่งให้น้อง
อ้าว
เอ้
น้ำมนต์
อ้าวอ้าวอ้าวของ
ย
เอาเอาไงแล้วไปตาม
นี่นะครับ
ไปตามพี่เมย์เลย
พี่เมย์ไม่อยู่ครับ
แล้ว เอาพี่เมย์ไม่อยู่เอาละ
นะครับ พี่เมย์ไม่อยู่นะครับ
รอหนึ่งอาทิตย์เลย
คือแม่เดย์เป็นคนสั่ง แต่ว่าของเป็นของน้องน้ำมนต์
นี่นะครับ
ก็
ใช่นะต้องมาลุ้นเราต้องมาลุ้นกัน
คุณคุณเมย์อะ คุณเมย์อะเขาจะเป็นคนสั่งของให้
แล้วพี่เมเดย์ก่อนรอพี่เมเดย์ก่อน
เออถามพี่พีเดียก่อนบางทีก็ไม่ใช่
นี่นะครับ
เฮ้ยยิ้มมาแล้วเอ้ยยิ้มแล้วของใคร
ยิ้มแล้ว
นี่
เอ้า
ยิ้มแล้วมนยิ้มแล้วมนยิ้มเขารู้เขารู้
นะครับใครเอ่ย เมเดย์นะครับ
ของหนูสีอะไรหนูสั่งสีอะไร
เออ
สีขาว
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 อ่ะสั่งสีขาวขอแอบดูก่อน
นี่
ผมสั่งสีแดงแล้วแต่สีมันหมด
นี่
เฮ้ยสีขาว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีขาว สีขาวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของหนูแล้วล่ะ
เฮ้ยเห็นล้อรถแล้วเห็นล้อ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
นี่นะ
สี
รถแล้ว
ครับ
ขาวน่ะ สีขาว
น้องน้ำมนต์ลุ้น
เดี๋ยว
โอ
ของใหญ่เลยนะ
รอพี่เมเดย์มาดูก่อน
้
เออ
นี่นะครับ ของพี่เมเดย์นะครับ
มีล้อรถเหมือนของในโพธิเลย
ใช่ เหมือนกันเลย
แต่กระบอกมันเป็นสีขาวน่ะเห็นไหม
เออ ก็บอกมันเป็นสีขาว
สีขาวน่ะ เออ
นี่นะคะ
สงสัยนะครับว่าในกล่องนี้คืออะไรนะครับ
น้องของมนแน่นอนเลย ของมนแน่นอน
นี่นะครับ ของใครเอ่ย
อันนี้
ล้อไหม
พี่เอ่อเมเดย์นะครับ เอามา
มอไซค์ใช่ไหม
สั่งมาให้ใครนะครับ
อ่า เป็นมอไซค์แต่ของผมมันเป็นสามล้อ
ไม่
มันใหญ่กว่า
ไม่ ไม่ใน
หืม
ล้อเธอน่ะ มันเป็นเหมือนอย่างนี้เลยในกล่อง
อืม
เพราะฉะนั้นรถที่อยู่นี้จะเป็นของใน เนี่ย
มันไม่เหมือน
นี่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 ไม่ไม่
มันกว่า
เขาสั่งสกูตเตอร์
ไม่ใช่
ไอ้เนี่ยจะเป็นมอไซค์อ่าแต่อย่างเงี้ยมันใส่กล่องมาไม่ได้
มอไซค์นะครับ
ใส่ไม่ได้แน่นอน ต้องไปซื้อเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยระวังมันกัดมือนะ
เฮ้ย เฮ้ย สีขาวสีขาว
นี่นะครับ สีขาวนะครับ
สีขาว
เอาด้วย โอ้โห
นี่ไง มน สีขาว
อันนี้
มน
ไหนไหนไหน
สีขาวนะครับ นี่นะครับ
นี่อันนี้ล้อ อันนี้ล้อ
ไหนไหนไหน
สีขาวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังจกหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
ตื่นเต้นนะ
อันนี้ล้อมัน อันนี้ล้อรถ เฮ้ย ใช่ ใช่เลย
ไหน
มน
สีขาวนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่ไง มนมาดูตรงนี้มนมาดูตรงนี้
นิ้วขาวเนี่ยลูก
สีขาวนะครับ
เออ นี่แหละล้อรถนี่แหละ
นี่นะครับ พี่เมเดย์สั่งอะไร
โอ้ยนะคะตื่นเต้น
สั่งอะไรมาให้เนี่ยครับ
เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรไม่แน่ใจนะครับ
ต้องรอพี่เมเดย์มารอเนาะรอเมย์มาเปิด รอน้องเมย์มาเปิดก่อน
พี่เมเดย์ไปไหน
อ่านี่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศ
พี่เมเดย์ไปธุระกับอ่า
มน
ป้าแตนนะครับ
แต่ถ้าเป็นของมนเนี้ย แต่ถ้าเป็นของมนนี้ทำไง
ก็ถ้าชาร์จแบตก็เอาไปชาร์จก่อน
ฮะ เออเอ
เดี๋ยวไหนๆก็
นี่นะครับ
อ
ชาร์จแล้วค่อยเล่นเอาไปขับกับ
นี่รถคันนี้ เพิ่งเห็นวันนี้สดๆร้อนๆ
เออ
อะไรเดียว
สีเขียวน้ำตาล
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรามาดูอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวถาม
นี่นะครับ
นี่
คุณอ้อ ครับ รถใคร เอ้า
อ๋อ
พ่อ
ครับ
พ่อเลยจิมมี่
ลุงจิมมี่เมื่อวานเมื่อวานบ่นว่าจะซื้อรถ
เออ
เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
เออ มาจากไหนแต่ใดมา
FC เขาส่งมาให้จากอเมริกา
นี่
โอ้โห
โอ้นี่ FC ส่งมาให้จากอเมริกานะครับ
FC ส่งมาจากอเมริกาโอ้
ล้อมันใหญ่อะ ล้อมันใหญ่กว่าสกูตเตอร์คันอื่น
อยากได้สักคันหนึ่งบ้างเด้อเนี่ยจะไปซื้อน้ำเนี่ย
แรงไหม
อะไรพี่ก็ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้คันนี้แหละมาแรงที่สุดแล้วตอนนี้
เออ นะคะ เออ
แต่
นี่นะ
นะคะ
ต่อไปเนี่ยคันนี้จะมาแรงกว่านี่
ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ห้าสิบ
เออ
อันนี้ห้าสิบแรงนี่
นี่นะครับ
นี่นะคะ เนี่ย
น้องเขาบอกว่า
นี่
เนี่ยค่ะ
ห้าสิบแรง
เฮ้ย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 
ทำไม
เฮ้ย
นี่นะคร
ไม่ไม่
ยกล้อยกล้อยกล้อ
ับ
ทำไมไม่จะถ่ายไม่ทัน
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายไม่ทัน
เอ้ย
ไอ้แก๊งจะปาอายเลยแก๊งจะปาเดินหน้าเข้ามา
แก๊งแก๊งนี่แก๊งจำปาอายเลยนะ
แก๊งจะปา
มายิ้มเลยนั่นแน่
อ่ะอ่ะน้องน้ำมนต์ก็แกะดู
อ่า อ่า
อยากรู้ว่าของใคร
นิ่มนิ่มโอ้โหนิ่ม
ต่อไปนี่จะเป็นบ้านสกูตเตอร์แล้วนั่นนี่
เออ อ่า น้องน้ำมนต์ก็ดูใหญ่เลยนะน้องน้ำมนต์
นี่ นี่นะครับ น้องน้ำมนต์ดูเลยนะครับ
ทางขาว
แน่นอนของ ของหนูแน่นอนเลย ไม่ต้องกลัว
ก็บอกว่าวันที่เจ็ดไม่ใช่หรอ
นี่นะครับ
อ่าโอ้ยมันวันนี้วันอังคาร
อ๋อนี่เลขบ้านผมพอดีด้วยเนี่ย
นั่นแหละ นี่แหละ
สอง
ใช่ ใช่ เดี๋ยวรอ รอพี่เมย์มาแกะ
ห้าพันกว่าบาท
ถือว่าถูก
นี่นะครับ
ของผมห้าพันกว่าบาทนะคันเล็กๆเอง
นี่นะครับ
อันนี้ราคาห้าพันกว่าบาท
อ้าวอันนั้นอยากได้แล้วก่อนแล้ว อ้าวอ้อนแม่แล้วอยากได้แล้วอ้าว
อืม เอาอ้อนแล้วอ้อนแล้วลูกจิมมี่
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวฮะ
ลูกจิมมี่ ถ้าแอนอยากได้แอนอ้อนใคร
ต้องอ้อน ต้องอ้อน ต้องอ้อน
นี่ครับ
ก็อ้อนใคร
นี่ไงอ้อนลุงจิมมี่
มันต้องขยันไม่ มันต้องขยันทำงาน
โอ้ยทำงานทุกวันบอกของไม่ขยันแสดงว่าทุกวันนี้นอนกินละสิ
นี่นะครับ
งานซื่อสัตย์
อืม
ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เวลาอีกอ้าวปะซออยากได้
โอ้ ยเนาะ